สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแยมแครนเบอรี่ภูเขานะคะ ก็มีแครนเบอรี่ภูเขา 2 กิโล น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลถึง 1 กิโลนะคะ แล้วก็ผงทำแยมนะคะ อันนี้สำหรับแช่แข็งได้ 1 ซอง แต่ถ้าเกิดว่าผลไม้เรามีน้ำซับเยอะ มีน้ำหวานเยอะ เราก็เพิ่มไปอีกได้ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ สำหรับผงตัวนี้นะคะ เราก็ เราอบฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้อบฆ่าเชื้อ แล้วเรากรอกตอนที่มันขวดร้อนๆนะคะ อบประมาณ 10 นาทีค่ะ นี่พอเริ่มเดือดแล้วเราก็เอาตักฟองออกนะคะ แล้วก็ หม้อผลไม้ออกจากเตา แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆใส่น้ำตาลกับผงแยมลงไปเลยนะคะ คน คน คนให้เข้ากันค่ะ นี่ก็แยมเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอบรรจุขวดนะคะ นี่ สีสันน่าทานมากค่ะ สีสันน่าทานมาก ทำง่ายๆนะคะ อันนี้ทำง่ายๆ เป็นการถนอมอาหารนะ กินได้เป็นปีๆนะคะ อันนี้ความเข้มข้นได้แล้วนะคะ เราก็ใส่แค่ซองเดียว เพราะว่าแครนเบอรี่มันน้ำซับมันก็เข้มข้นนะคะ นี่เราใส่ได้สวยมาก แต่ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ 2 กิโลเราก็ต้องใส่เกือบ 2 ซองนะคะ เพราะว่าบลูเบอร์รี่น้ำเยอะมาก แล้วก็แยมกับโถก็ร้อนนะคะ เราอบฆ่าเชื้อออกมาก็ใส่แยมลงไปเลยนะคะ มีบลูเบอร์รี่ผสมหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็ เปิดฝาเลยนะคะ ฝาเสร็จแล้วก็คว่ำ คว่ำ คว่ำเลยปึ๊บ นี่คว่ำแล้วนะคะ นี่คือการกรอกนะคะ คว่ำแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ รอให้เย็นแล้วก็ เก็บไว้ได้ประมาณ1ปีนะคะนี่ถ้าเราไม่เปิดฝานะคะนี่เราได้4โลนะคะ ส่วนที่เหลือเราจะใส่กล่องพลาสติก แล้วก็ รอให้เย็นแล้วก็ใส่กล่องพลาสติกแช่ ช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้ คือ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนสวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
บายบาย
bye bye โยเนี่ยจะกินข้าวเช้านะคะ แม่ทำแยม แครนเบอรี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วมีวันที่ที่ผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หลังจากที่ผลิตแล้วก็ได้หนึ่งสองสามสี่
Varme.
เนี่ย อันนี้ยังอุ่นๆอยู่นะคะ แล้วก็ที่ใส่พลาสติกก็เขียนวันที่เรียบร้อยจะอันนี้เราคือจะ เก็บเข้าแช่แข็งนะคะ แช่แข็งไว้กิน
Kan du åpne?
Skal åpne den, den skal fryse.
Å ja.
อันนี้ <laughs> ลูกสาวอยากกินแล้วก็ได้อันนี้เราจะแช่แข็งนะคะ ที่เป็นพลาสติก อร่อยมาก เรียบร้อย เปิดไปแล้วนะคะอันนี้ขวดนี้เปิดไปแล้ว อร่อยไหม
อืม
อร่อย
อืมแซ่บหลาย
เยแซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ Thai Udon in Norway
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย